การเปิดประตูเขื่อนเพื่อระบายน้ำของเขื่อนราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนั้นส่งผลให้ระบบนิเวศกลับฟื้นคืนมาอีกครั้งนะครับทำให้ชาวบ้านที่ห่างหายจากการทำประมงในบริเวณนั้นกลับมาประกอบอาชีพได้อีกครั้งเป็นเพราะความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นความมั่นคงทางอาหารจึงกลับคืนมาติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองกลุ่มเสียงคนอีสานจังหวัดศรีสะเกษครับ
หน้าแล้งปีนี้ชาวบ้านเพิงตำบลหนองแคอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษและชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณแม่น้ำมูลตอนกลางต่างก็มีรายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำจากการประกอบอาชีพประมงพื้นบ้านและการเก็บของป่าจากป่าบุงป่าท่ามขาย เนื่องจากว่าระดับน้ำในแม่น้ำมูลลดลงอยู่ในฮูมูลหรือระดับที่ทางการเรียกว่าหนึ่งร้อยสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสิบห้ามรทก เพราะมีการเปิดเขื่อนราศีสไลยเหตุเพราะทางกรมชลประทานต้องการระบายน้ำออกเพื่อขุดลอกแก้มลิงบริเวณหน้าเขื่อน ซึ่งระดับน้ำในฮูมูลนั้นมีความพอเหมาะกับการดำรงชีวิตทั้งพืชและสัตว์นำไปสู่ความอุดมสมบูรณ์และความมั่นคงทางอาหาร และอาชีพของชาวบ้านในบริเวณแถบนี้
ก็คือณปัจจุบันนี้นะครับคือ ทางชปนะครับกรมชลประทานเพิ่นได้เปิดน้ำ ในระดับน้ำระดับสิบห้านี่คือมันจะเห็นชัดเจนเลยนะครับ ว่า มันสิแตกต่างกับตอนที่ยังเก็บน้ำอยู่นะครับ มันสิเห็นวังมูลนะครับ ธรรมชาติดั้งเดิมเก่าๆนะครับแล้วก็ทีนี้แง่ของลำมูล ห้องเขาห้วยเขาหนองสีไหลน้ำสีไหลลงมาหามูลนี่สิแหละครับเออซึ่งชาวบ้านที่ใช้ประโยชน์ นะครับอยู่นี่นี่ หลายพันครอบครัวนะครับ ของตำบลหนองแคนี่อยู่นี่นี่ในจุดนี้นะครับ พอมีการเปิด เปิดเขื่อนนะครับ เปิดน้ำออกนี่ชาวบ้านก็มีการลงทำมาหากินใน ย่านลำน้ำมูลนะครับ เพราะว่าสิเป็นในลำน้ำมูลหรือว่าสิเป็นในป่าบุงท่ามที่มีมีหนองเพราะสิทำมาหากินได้คือหาปูหาปลาเอองมปลาจับปลาแล้วก็หาหอยงมหอยไปขายตลาดเก็บผักก็ได้นะครับเออหลากหลาย
การที่ระดับน้ำลดลงในฮูมูลทำให้การทำประมงพื้นบ้านสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านเพิงและชาวบ้านชุมชนอื่นๆวันละบ่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทโดยราคาปลาจะอยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทถึง สองร้อย บาทปลานางมีราคาสูงที่สุดกิโลกรัมละ สองร้อย บาทซึ่งถือว่าเป็นรายได้ที่ดีพอสมควรยังบ่นับรวมกับการเก็บของป่าขายเช่นไข่มดแดงหอยและผักท่ามอื่นๆเป็นต้น
ตอนนี้นะครับผมก็ได้ลงมาอยู่หน้า เขื่อนเขื่อนราศีสไลยเนาะครับ ผมก็สิต้องการกักเก็บน้ำในร้อยสิบเก้ามลทกนะครับ แต่ว่าพี่น้องชาวบ้านนี่อยากให้กักเก็บน้ำในร้อยสิบห้ามลทกนะครับ พี่น้องต้องการ เห็นธรรมชาติแต่ก่อนนะครับ ถ้ากักเก็บน้ำในร้อยสิบห้าเนาะครับ พี่น้องชาวบ้านกับ เขื่อนนี่สิอยู่นำกันได้ไปตลอด
รายได้ต่างๆที่เกิดขึ้นจากความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ป่าบุงป่าท่ามและแม่น้ำมูล ความหลากหลายทางชีวภาพทั้งพืชและสัตว์ทำให้ชาวบ้านในแถบนี้บ่มีความจำเป็นที่สิต้องเดินทางเพื่อไปทำงานยังต่างถิ่นหากระดับของการกักเก็บน้ำอยู่ในฮูมูล ซึ่งถือว่าเป็นแนวทางที่สิช่วยเหลือให้ชาวบ้านและเขื่อนสามารถอยู่ร่วมกันได้โดยบ่มีปัญหา และได้รับประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ปัญญาคำลาบนักข่าวพลเมืองกลุ่มเสียงคนอีสานจังหวัดศรีสะเกษรายงาน